แฮร์สไตล์byปูเป้สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะพาทุกคนมาทำสีปิดผมขาวใครที่มีผมขาวเกิน 50% แบบผมลูกค้าเป้นะคะ บอกเลยว่าเป็นการปกปิดที่ค่อนข้างยากผมขาวเส้นใหญ่มากๆเลย แต่วันนี้เราจะพามาดูสูตรนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยถ้าผมลูกค้ามีความมันพาลูกค้าไปล้างผมด้วยแชมพูก่อนนะคะ แต่ผมไม่มันก็สามารถลงบนผมแห้งได้เลยวันนี้นะคะเป้จะใช้สีของ Roland Pixel กับสีของ Optimus นะคะ ผสมกันในอัตราส่วน 1:1 เลยนะคะ เป็นสีตามนี้เลยค่ะ P05 นะคะกับ Optimus GR670 นะคะ จะได้ความละมุนและปกปิดแนบสนิทมากเลยนะคะทุกคน ถ้าใครที่มีผมขาวน้อยกว่านี้นะคะ อัตราส่วนนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับไปได้นะคะ ตามความเยอะของผมขาวนะคะ ถ้าใครที่มีผมขาวประมาณผมลูกค้าเป้ก็สามารถใช้สูตรตามนี้เลย ค่าไฮไม่ต้องไปลดนะคะ เราจะใช้ไฮ 9% สำหรับสูตรนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ปกปิด ถึงจะเป็นไฮ 9% แต่ปกปิดแน่นอน วันนี้เป้จะเติมแค่เฉพาะโคนตามแบบในคลิปเลยนะคะ เติมโคนแบบนี้นะคะ เน้นให้ชุ่มๆ อย่าประหยัดสีนะคะ เป้จะป้ายจากบนลงล่างใครถนัดแบบไหนก็ให้ทำตามที่ถนัดได้เลยเนาะ สำหรับเป้เป้ถนัดแบบนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นการที่ทำงานอย่างง่ายและรวดเร็วนะคะทุกคน หลังจากที่เราป้ายสีด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาป้ายต่อด้านข้างเลยค่ะ แล้วนะคะ หลังจากที่ป้ายต่อด้านข้างจนหมดนะคะ เราก็จะมาหวีเกลี่ยนะคะ แล้วก็พาลูกค้าไปพักผมนะคะ ห่อแล็บใส่เอาไว้พักผมประมาณ 20-25 นาทีนะคะ แล้วถึงจะพาลูกค้าไปล้างผมทำความสะอาดนะคะ บอกก่อนนิดนึงนะคะ ในตอนที่เราไปล้างผมสีที่เหลือสามารถเอาไปสระขยำขยำขยำกับแชมพูเพื่อให้ปลายผมมีความสวยงาม แล้วก็ smooth แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาแบบสวยฉ่ำปกปิดแนบสนิทและได้สีแฟชั่นที่ไม่ต้องเป็นสีปิดผมขาวแบบทึบแบบเข้มอีกต่อไปค่ะ ใครชอบสูตรนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ทำคลิปออกมาอีกนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย คลิปหน้านะคะ เป้จะมาทำสีสูตรไหนให้ทุกคนดูนะคะ อย่าลืมรอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้เป้ต้องลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ